มา มา โตน่
ะ แผนการ
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
พี่ล่ะ พี่ก็ละไม้
สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านพี่น้อง โอ้ย พ้อกับน้องสาวหล่าคือเก่าพี่น้อง ยามค่ำๆมาจั่งได้หาหยัง
อาหารแลงบ่
อาหารแลงยามค่ำ ตะเว็นตกเลย พอสิมาหาหน่อไม้ เบี้ยมะเขือ
เอาไปปลูกใส่เนาะ
เบี้ยหมากเล่น
อันนี้
เต็มอยู่แม่น ช่วงยามบุญน่ะเด้ ผู้แม่นหมดแล้วนี่น้อยเอ้ย นี่เต็มอยู่นี่ เบี้ยหมากเล่น หลายโพด ค่ำมาตะเว็นตก หาหน่อไม้ไปแกงพี่น้องเอ้ย จักสิกินข้าวกับหยังแต่ละมื้อแต่ละวัน โอ้ ตัดเอายาวกะโด อ้าว ก็ผู้จะมีโตพอดีเอาอีกสองอัน ก็ผู้
อย่าเข้ามาลูก มันสิทางตา
อย่าเข้าโตน่
ไป
บ่ บ่ มันหก มันหก
คันไปละเมือ
ยุง ยุง
ย่านล้มลูก ย่านล้มใส่น้ำ เออ จักหน่อยแม่สิเอาดอก ออกมาโลด
แม่ได้ ไอ้
เออ สามอันบ่เฮ้ย ข้อยละเห็นสองอัน งัวกินนำอันหนึ่ง ซักไปถืกซะคน โอ้ งัวจ่องไปอันหนึ่ง
ใส่
มันหักไปแล้ว มันอยู่ทางพุ้นแหละ หยังลูก เด้ แม่จะออกให้อยู่ หน่อไม้เลี้ยงน้องพี่น้อง ป๊าด โอ้ย ป่ะ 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 อยากให้ไปเบิ่ง ไป ไป อ่ะ ป่ะ ป่ะ พ่อสิไปนำ นี่ ไอ้มินอยู่ในหลังนี่ โอ้ย ฝูนหายเขาอีก ให้เขาไปอาบน้ำอีก
อีหยังล่ะสาวเต็มเต็ม มันอ้วน รู้จักเต็มเต็ม
อ่ะ ปอกเบิ่งก่อน พี่ พี่มาปอกอยู่พี่
เอามาพี่ลูก ย้อยมาพี่ลูก ย่านอัน
พี่บินมาทาง
ไส
ตอนนั้นมันตอกแสง เจ้าก็บินไป เออ อ้าว
สบายเด้อ สบายเด้อ เดี๋ยวล้างมือเด้อบาด
อาหารแลง คันบ่แกงก็ต้มโลด ต้มกินกับแจ่วกับจุ โอ้ มันแข็ง
บ่เห็นหน้าออกไผแล้ว
เอ้า บ่ได้เปิดได หน่อไม้หยังลูก
ไม่
บ่จับมันคายลูก ขนาดบอกมันยังคายได้
คายหน่อไม้อันนี้ คันโตในๆนะเห็นกระติกแล้วคายหลาย โอ้ยเอาอ่อนๆนี่เหอะเอ้ย
มีดบ่เข้านั่น
บ่ โอ้ยมันก็สิแก่นี่แหละเบิ่งนี่ <laughs> โอ้
มันบ่ได้แก่เลยนั่น มีด
เอ้ามีดก็มีด
เฮ็ดจังได๋นี่แกงคือบ่แกง
แล้วแต่แกงก็แกง
ต้มซื่อๆเด้อ บ่ได้แกงนะ
คือปอกใหญ่แท้
โอ้ย ขอแกงใส่เห็ดเผาะบ่
แกงใส่เห็ดปวก
ยังบ่
เอ้า ก็เห็ดปวกผู้สาวเอื้อยอ้ออันนี้ แกงแล้วซะบ่ซะ ยังบ่ทันได้แกง
ไม่กินยามนาบ่
กะยามนาแล้ว เจ้าว่ายามหยังอันนี้นะ
โดย
บ่ เจ้าว่ายามหยังเดี๋ยวนี้นะ
บ่ให้ ยังบ่ทันได้ดำนา
บ่ได้ดำ ได้ดำก็แล้วไปเลยท่งหนึ่ง ไผไขประตู อ้วนบ่ ให้อ้วนไปเกือปลา เอาไปแกงใส่เห็ดปวกนั่นแหละ ใส่น้ำเอาเจาะ ยานางก็คือว่ามีอยู่แถวต้นกล้วย ใบสองใบก็ตำใส่โลด ตำใส่ใบหมากฟอกหมากพริกก็ได้ะ
อีอ้อนได้เอามื้อนั้นน่
เอาหยัง
มันว่าหยังวะ
จมเด้
เสื้อสิเปียก อีหยังน้อยอันนี้ อีหยังหำอันนี้นะ มองว่าใบอีหยัง ยานางก็ มันก็จับใส่ถุงยาง
ไปปลูกนี่
โอ้ย ลูกผัวไว้ไกลๆ ทีเดียว
อ้าว เอื้อยเอามาปลูก น้องบ่แกง
อย่าไปปลูกเลย ลกเอาแม่ลูก มึงผู้มักปลูกนะ ลงไปปลูกอยู่ลุ่มนี่
เอาเบิดแล้วบ่
ลุงกี้บ่เห็นบ่จ้ะ
โอ้ย จักสิไปปลูกไส ยามนี้มันยากได้ปลูกกันนี่ ข้อยว่า
จักแล้ว หมากทุเรียนมันก็ปลูก ลุงมันกินทุเรียนเบิดมันก็ปลูก
เออ เว้าใส่หมากทุเรียน เว้าใส่อันนี้นั่น ย่านแต่มันน้ำหลาย ย่านแต่มันตาย
ยุงกินน้องแล้วลูก หาลกต้นเอาใหญ่
พอบ่ สี่อันนี่พอแล้วข้อยว่าเนาะ
โอ้ย ผู้
โอ้
กินเบิดบ่
คันแม่นเอาสามอันก็พอ ตัวนี้คันจักสิตัดเฮ็ดหยัง
มันบ่อยากให้มันขึ้นมา มันจะลาย จักมันหว่านให้ได้ ให้มันหว่าน
มันยังบ่เปื่อยบ่จัก
พอไม่ทันหูดอก บ่สองสามมื้อ
เออ นั่นแหละยังว่ามันยังบ่ทันเปื่อย
ใส่ แล้วมาใส่หน่อไม้แม่ที่ลูก
เออ ใส่โลดใส่โลด เอาหน่อไม้ให้แม่นะ อย่า อย่า
มันใช่เลย
ตัดวางพี้แล้ว เออ พี่กะย่านกินบ่ได้อยู่
ได้เด้หมอ
ได้แล้ว เอา โอ้ย บ่เอาก็ตามเด้อโตน่ะ ได้บ่ เซาแข็ง เอาเสย หย่ำพอสิขาดเจ้าเอ้ย
ประมาณ 3
อย่าพากันหาขึ้นนะ โอ้ย
ได้กินข้าวแลงมื้อนะ
อย่า
ประมาณ 3 ทุ่ม
โอ้ย มันสิเหิงหยังคันจักต้ม คันว่าสิต้มจ้ำแจ่วนะ เออ แม่นเหิง คันจักต้มสิแกงนะ มันบ่เหิงดอก
อยู่ว่าสิแกงบอก
จักสิกินข้าวกับหยัง บ่มีแนวกิน บ่แกงคันมีแนวกิน
หล่า ล้ม ตก
นั่นกันนะ นั่นกัน
ไป ลงมาลูก มาต้มหน่อไม้
ไปหาจักหน่อไม้ต้ม สิเอา
ช่วยเขาลูก
ควายเข้าลักก่อน
มา เอ้ย อย่าไป ใคร
เอามา อันดู ไป
โอ้ย ถือสิได้บ่
เอาไว้ถื
อ ให้แม่ซะ บักหำเอาบ่ได้ลูก
มา ไปย่าง
ไป
โคตรเขา โคตรเขา
ไปย่างลูก
อุ้ย กระป๋องเอาไปแล้ว
เออ เก่ง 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 เก่ง
สบายดี
เออ สบายดี อย่าจกมือเขาเด้อ
ดู นี่
มินนี่ถู
มือได้
อย่าจกเขาเด้อ พู้นได้ เพิ่นสิเหยียบเราได้พู้น ให้เอื้อยถือเอา ให้เอื้อยถือเอา
ให้เอื้อยถือลูก
เก็บเอาลงขาย เอ้า ไปสิถิ่มหยัง เอื้อยสิเอาไปขาย
เอื้อยสิเอาไปขายลูก
เอื้อยสิเอาไปขายไป เอ้า เอื้อย
โอ้
ย่าง ย่างแม่ ย่าง ค่ำเลยนี่ ให้เขาแอ่สองคนอยู่นี่แหละ
เดี๋ยวก็ซ้ำมางุมได้วะ
มันนั่นเด้ นั่นกะซ้ำ ก็ไปงุมโลด
นั่นแหละว่าอยากมีงัวเหยียบ
อย่านอนลง อย่านอนลงลูก ลุก ลุก ลุก
น้อยถือเอาดีๆลูก ไปไล่แบ้ลองดูฮะ นี่น้อย น้อย ไล่แบ้นะลูก
แบ้ก็เต็ม หม่องมันอยู่ ไป ไป อย่าไปไล่มันดอก ไล่กลับมาคือเก่า ไปย่างลูก ไวๆ ไวๆ สิบ่ทันได้มินนะ
เอามา เอามา
ຊັດຂະໜາດໃດ ມິນ ມິນ ບໍ່ໄດ້ວ່າເອື້ອຍ. ມື້ນີ້ວັນທີ 8 ຍັງອີກ 10 ມື້ກໍຮອດເດືອນພີ່ນ້ອງ ຄັນຝົນຕົກມາກໍ 4-5 ມື້ກໍແມ່ນດຳ.
ປ້າຍມືນະເບິ່ງ.
ນັ້ນ ລັດຊື່ຫຍັງວະ ແລ້ວເປັນຮອຍມັນເລີຍ. ໝຸ່ນໝົດເຂົ້າ ລັດຊື່ຢ່າງດຽວ.
ແຕ່ມັນຂຽວຊະກ່ອນ ຈຶ່ງເປັນງາມ ມາໃສ່ເຂົ້າຈ້າວຊະ.
ຂ້ອຍວ່າລາວຫວ່ານແຕ່ຍັງເຫຼືອແຕ່ເຂົ້າຈ້າວນີ້ບໍ່ຈັກ ລາວຍັງບໍ່ໄດ້ຫວ່ານຜຸຍ. ບໍ່ ບໍ່. ອີຫຍັງ? ແຮງກະໝຸ່ນກວ່າເກົ່າບໍ່?
ເຂົ້າເບືອໃຫ້ແມ່ແດ່ລູກ.
ຢ່າໄປວົນອ້າຍເດີ້ ລົດຫຍັງອ້າຍຊິເສຍເດີ້. ລາເລີຍເດີ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ຂອບບຸນຂອບຄຸນທຸກຄົນທີ່ຕິດຕາມຮັບຊົມ ພໍ້ກັນໃໝ່ຄລິບໜ້າກັບນ້ອງສາວຫຼ້າ ສະບາຍດີ.